สู้เอาเวลาที่พวกแกไปเที่ยวอะมานั่งทำงานที่ออฟฟิศดีกว่า
โอ้โห เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
และสองนิ้วโป้งเอาไปเลย
อืมสมแล้วที่ได้พนักงานดีเด่นสามปีซ้อน
นี่ใจคอพี่จะเอางานกลับไปทำที่บ้านด้วยเหรอ
เออดิพี่อยากให้งานเสร็จเร็วๆไงไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะต้องทำงานเก็บเงินให้ได้เยอะๆเลย ครับที่ดินแปลงนี้สวยมากทำเลสะดวก ถ้าสนใจวันหยุดนี้ผมพาไปได้นะครับ ฉันน่ะรู้ลิมิตตัวเอง ตอนนี้มีเวลาก็กอบโกยไปก่อน เพราะลูกพ่อจะได้ชิวๆไง ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะอย่างฉันไม่ตายง่ายๆ
ทุกคนทุกคนมีข่าวดีจะมาบอกเดือนหน้าบริษัทจะพาพนักงานไปเที่ยวภูเก็ต
เฮ้ย ฉันจะเอฟชุดว่ายน้ำมาใส่แล้วก็ไปเดินสวยๆที่ริมทะเลทุกคนคอยดูเลยนะถ่ายรูปให้มันเต็มเลย
เดี๋ยวเราจะคอยดูเราอยากเห็นฟางใส่ชุดว่ายน้ำด้วย
นี่อย่ามาทำหน้าหื่นใส่ฉันนะฉันไม่ชอบ
เอาเหรอ แล้วแกไม่ดีใจหรือไง อ๋อ กลัวคิดถึงเมีย เฮ้ยแต่ไม่เป็นไร ทริปเนี้ยบริษัทได้พาครอบครัวไปได้ด้วยนะเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอเลิศอะพังจะได้มีเพื่อนคุย
อืม
พี่ไม่ไปหรอก
เอาทำไมอะ
ไปฟรีนะ
ไปฟรีอ่ะใช่ แต่ก่อนไปก็ต้องซื้ออะไรตั้งเยอะแยะ แล้วพอไปถึงนู่น เดี๋ยวก็เกิดกิเลสอยากซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น สู้เอาเวลาที่พวกแกไปเที่ยวอ่ะมานั่งทำงานที่ออฟฟิศดีกว่า
โอ้โห เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
และสองนิ้วโป้งเอาไปเลย
อืมสมแล้วที่ได้พนักงานดีเด่นสามปีซ้อน
ไม่ไปจริงอะ
เออ
แล้วพี่อะเอาใครไปเปล่า
เราไปกันสองคนนะ
เอฟชุดดีกว่า
โอ้จะรอดูนะจ๊ะ
ใช่ครับจากที่ผมไปสำรวจข้อมูลของทุกๆปีมานะครับก็จะได้รายละเอียดมา ดูตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับอันนี้คือข้อมูลสถิติทั้งหมดของหนึ่งปีที่ผ่านมาคือจำนวนของคนที่ ใช้ เงินในการซื้อบ้านนะครับ ส่วนมากคนจะใช้คอนโดมากกว่าบ้านเพื่อความสะดวกในการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยฮะคือใกล้รถไฟฟ้าใกล้โรงพยาบาลใกล้สถานีตำรวจใกล้ทุกอย่างเลยฮะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลการขายของเราในปีนี้นะครับ ก็คืออันนี้ ต่อนะครับ อันนี้คือที่ผมรวบรวมมาได้ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ คือผมเตรียมมาอย่างดีเลยฮะ
รับสายก่อนดีกว่าครับ เขาอาจจะมีเรื่องด่วนก็ได้
ขอบคุณครับ ครับดีม ผมคุยงานกับหัวหน้าอยู่อะ มีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่า เอ้า ปวดหัวคุณก็ไปหายากินสิ ก็ถ้ามันไม่หาย คุณก็ไปหาหมอสิ โทรมาหาผมแล้วผมช่วยอะไรได้ไหมเนี่ย ครับ
ผมว่า คุณกลับไปหาภรรยาดีกว่านะครับ พรุ่งนี้เรามา present กันใหม่
ไม่เป็นไรครับคุณเค ผมไม่ได้เป็นหมอ ถึงไปก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี เรามาคุยงานกันต่อดีกว่าครับ อ่ะอันนี้ก็ที่ผมรวบรวมมานะครับ อันนี้เป็นสถิติของเดือนที่แล้วฮะ คุณเคลองดูนะครับว่า คุณเคพอใจกับยอด
เฮ้ยเลิกงานแล้วไม่กลับไปหาเมียที่บ้านหรือไง เมียไม่สบายไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ ลืมเลยอ่ะ ขอบใจนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่ใจคอพี่จะเอางานกลับไปทำที่บ้านด้วยเหรอ
เออดิ พี่อยากให้งานเสร็จเร็วๆไง ไปก่อนนะ คุณ คุณ คุณ
กลับมาแล้วเหรอคะ
นี่คุณเป็นหนักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ค่อยๆนะ
นั่งก่อนค่ะ กันคะ
ครับ
คุณได้เป็นพ่อแล้วนะคะ ดิมท้องได้สองเดือนแล้วค่ะ
จริงเหรอเนี่ย ดิม
ดีใจไหมคะ
ดีใจสุดๆเลยอะ เดี๋ยวผมจะต้องทำงานเก็บเงินให้ได้เยอะๆเลย
ได้เลยค่ะ แต่ว่าคุณก็ต้องแบ่งเวลามาให้ดีมกับลูกด้วยนะ
เป้าหมายของผมตอนนี้คือผมต้องได้เลื่อนตำแหน่ง แล้วก็มีเงินเก็บเยอะๆลูกเราจะได้ไม่ลำบากไงดีม
แต่ว่าคุณเองอ่ะก็อย่าหักโหมมากนะคะรู้ไหม ดิมไม่อยากได้ผู้ชายที่ป่วยเพราะทำงานหนักมาเป็นสามีหรอกนะคะ
ผมทำงานก็เพื่อเรากับลูกไง กำลังจะมีครอบครัวแล้วนะดีม
น่ารัก
โอ้ยผมดีใจจังเลยอ่ะ
ตัวเล็กของเรา
อืมลูกพ่อ ครับที่ดินแปลงนี้สวยมากทำเลสะดวก ถ้าสนใจวันหยุดนี้ผมพาไปได้นะครับ เอาเป็นวันเสาร์ดีไหมครับ เดี๋ยวผมพาไป โอเคครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ
เป็นนายหน้าขายที่ดินด้วยเหรอ ไหนจะรับจ็อบนอกอีก วันหยุดแทนที่จะได้พักผ่อน ยังจะหางานมาทำ จะขยันไปถึงไหนวะ
โอ้ยแก อีกสี่เดือนเมียฉันก็คลอดลูกแล้ว ฉันไม่ยอมปล่อยให้เวลาเปล่าประโยชน์หรอก
อย่าหักโหมมากนะเว้ย แกเป็นอะไรไปอ่ะ เมียแกจะลำบาก
ฉันน่ะรู้ limit ตัวเอง ตอนนี้มีเวลาก็กอบโกยไปก่อน พอลูกคลอดจะได้ชิวๆไง
ก็ดี ฉันเลยอยากให้แกชิวๆเหมือนคนอื่นเขาบ้าง บอกตรง ฉันเป็นห่วงสุขภาพแกว่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอก คนอย่างฉันไม่ตายง่ายๆ
วันนี้ดิมต้องไปหาหมออะค่ะ ไปด้วยกันนะคะ
ผมมีงานต้องพาลูกค้าไปดูที่ดินน่ะ น่าจะกลับค่ำๆ
คำก็งานสองคำก็งาน คุณจะบ้างานไปถึงไหนอะ
คุณเลิกพูดเรื่องนี้สักทีได้ไหมผมเบื่อ
แล้วคุณคิดว่าฉันไม่เบื่อเหรอ ทุกวันนี้เหมือนฉันอยู่คนเดียว ท้องคนเดียว หาหมอคนเดียว กินข้าวคนเดียว ต่อไปนี้ฉันไม่ต้องมีคุณแล้วก็ได้นะ เชิญคุณทำงานบ้าๆนี่ของคุณไปเลย ฉันจะไม่อยู่บ้านแม่
โอ้ย เลิกกดดันกูสักทีได้ไหมวะ โอ้ โอ้โอ้ย โอ้ย โอ้ย
กัน กัน โอ้ ทำไม ทำไมทำไม ลูก แม่
พี่ดีม เสียใจด้วยนะคะเรื่องลูก
ค่ะ
แล้วหมอเขาว่ายังไงบ้างครับ
หมอบอกว่าเป็นเพราะเครียดอะค่ะ กันเขาทำงานหนัก ร่างกายก็เลยประท้วง นี่หมอก็ให้หยุดพักหลายเดือนเลยค่ะ
บ้าทำงาน ไม่รู้จักพักผ่อน ทีนี้ได้พักยาวเลยกันนะ
เดี๋ยวคุยกันไปก่อนนะคะ
หายเร็วๆนะเว้ย
อืม ที่บริษัทเป็นไงบ้างอะ
หืม ยังจะถามถึงที่ทำงานอีกนะพี่กัน ที่บริษัทอ่ะเขาทำงานกันเองได้พี่ไม่ต้องห่วงหรอก
อืม พูดถึงไอ้ผู้จัดการนั่นนะ ฉันเลยอยากจะชกหน้าผู้จัดการนั้นจริงๆเลย รู้ไหม มันฝากฉันมาถามแกว่าไง มันฝากฉันมาถามแกว่า เมื่อไหร่แกจะหาย ถ้านาน มันจะหาคนมาทำงานแทนแก
นี่ ไหนบอกว่าจะไม่พูดให้พี่กันเสียความรู้สึกไง
ไม่เป็นไรหรอก พูดเถอะ ฉันจะได้รู้ว่าผลของการทุ่มเททำงานเนี่ย สุดท้ายเราก็แค่คนทำงานให้เขาคนหนึ่งแหละ
ถูก ที่แกป่วยบริษัทแค่ส่งของมาเยี่ยม แล้วก็หาคนใหม่มาทำงานแทนแก คนที่ดูแลแกจริงๆก็คนที่อยู่ที่บ้านนี่แหละ
เออเอาเถอะเราให้พี่กันพักผ่อนดีกว่า กลับกันเถอะ แล้วค่อยมาเยี่ยมใหม่เนาะ
หายเร็วๆนะเว้ยเพื่อน
อืม
หายเร็วๆนะพี่
แต่ว่าคุณเองอ่ะก็อย่าหักโหมมากนะคะรู้ไหม ดิมไม่อยากได้ผู้ชายที่ป่วยเพราะทำงานหนักมาเป็นสามีหรอกนะคะ
ที่แกป่วยบริษัทแค่ส่งของมาเยี่ยม แล้วก็หาคนใหม่มาทำงานแทนแก คนที่ดูแลแกจริงๆก็คนที่อยู่ที่บ้านนี่แหละ
ค่อยๆนั่งนะคะ
ผมขอโทษนะดีม ที่ผมต้องมาเป็นภาระให้คุณ ผมบ้างานจนไม่สนใจคุณเลย เงินทองที่หามาได้ สุดท้ายมันก็ซื้อสิ่งที่สูญเสียไปไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะ คุณน่ะ ก็ต้อง รีบหายดีนะคะ จะได้ดูแลตัวเองได้
ดีม ดีมพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงอะ
ดิมจะกลับไปอยู่กับแม่ค่ะ ดิมทำใจเรื่องที่เสียลูกไปไม่ได้อะกัน ดิมทนอยู่กับกันไม่ได้แล้วค่ะ
ดีม ให้โอกาสผมได้ไหม ให้โอกาสผมได้ไหม
ดิมขอโทษนะกัน กันดูแลตัวเองดีๆนะ